วันนี้ที่มาเล่าเรื่องมีคนขี่จักรยานตามอืมพี่แมวขี่จักรยานไปไปเที่ยวเลาะป่าอืมจะไปทำคลิปทำอะไรนั่นแหละอืม ไอคนนี้มันตอนพี่แมวออกจากบ้านก็ออกจากบ้านมันจะเป็นเนินไปใกล้ๆบ้านนี่มันจะเป็นเนินขึ้นไปพี่แมวต้องขี่ขึ้นเนินไปไอคนนั้นมันขี่ลงมาสายตาประจ้องมองกันทันเดตานี่เป๊ะทบกันเพราะว่าสายตามันทบกันนี่มันเป็นเรื่องจริงๆเนาะไม่เรื่องดีก็เรื่องร้าย <laughs> ที่นี่เออ พี่แมวก็ว่ามันไปแล้วเออพี่แมวก็สวนขึ้นไปทางขันขันเอออะไรนะสันเขื่อนชาวบ้านพี่มันมันมีเขื่อนน้อยเขากันเขื่อนกันน้ำเขื่อนน้อยทีแล้วพี่ก็ขึ้นไปบนสันเขื่อนก็ให้ขี่ขี่จักรยานได้อืม จักหน่อยมันตามกลับมาเมีย เคียงขึ้นปั่นจักรยานขึ้นมาเคียงกับพี่แมวเลยคือปั่นมาอย่างเร็วเลยแหละอืมเพื่อที่ให้ทันพี่ไงอืมเสร็จแล้ว ขี่จักรยานเคียงกับพี่ก็ว่า เป็นยังไงสวัสดีฮัลโหลพี่แมวก็นิสัยคนไทยเนาะนิสัยคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ในก็ใจดีพี่แมวก็ฮัลโหลใส่มันเออ พ่อออกมาว่าไปกินกาแฟกับฉันไหมบะเด็ นึกในใจเอ้าไอ้นี่คือยังมาทรงประหลาด เออชวนไปกินกาแฟถ้าคนคนเยอรมันถ้าฝรั่งชวนไปกินกาแฟนี่หมายความว่าจะชวนที่มาจีบจะชวนไปไอ้อย่างงู้นอย่างงี้เออทำท่าที่มาจีบบางทีก็ไปโชะโชะกันเลยอะไรประมาณนั้นอืมพี่เมียก็ว่าโอ้กาแฟกินมาแล้ว เอองั้นไปกินโคลาก็ได้พี่เมียก็บอกว่าโอ๊ย ไปกินโคลากินโค้กทำไมพุงใหญ่ไม่ไปดอกไม่กินดอกพี่ก็ว่างี้อืมมันก็ไม่ยอมหนีเว้ยมันก็ขี่จักรยานเคียงพี่แมวก็ว่าทำไงดีวะไอ้คนนี่เออ มันก็หาเรื่องคุยจังหน่อยมันก็ว่าอืม จักรยานงามเนาะว่าพี่แมวก็เลยได้จังหวะอุ้ยจักรยานนี่เพราะว่าซื้อให้ได้สามปีแล้วดิก็ให้เป็นของขวัญฉัน เฮ้ยมันก็เลยเจ๊นไปเลย <laughs> พี่แมวก็ดีใจมันเจ๊นไปแล้วพี่แมวก็ถ่ายคลิปลงเวลาว่าเออนั่นมันเจ๊นไปแล้วที่ไหนได้ ขี่ไปอีกจักหน่อย ได้ถึงทางโค้งมันโค้งกลับมาอีกมันวนกลับมาอีกอืมเป็นยังไงเออเพียงมันเป็นไงดอกขี่จักรยานเลนหน่อยแล้วมันก็ไปอีกถ้ามันคิดอะไรมันวนไปวนมาเออทีนี้ไปถึงต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นโฮรุนดาพี่แมวก็จะไปถ่ายคลิปจะไปถ่ายคลิปต้นโฮรุนดา มันขี่จักรยานผ่านโฉบมาอีกโฉบมาทางตรงถนนพี่แมวอยู่กับต้นไม้ ขี่ลงตรงถนนตะโกนมาขอให้เป็นวันที่ดีเด้อบัดนี้พี่แมวก็ว่าเออจ้า มันไปแล้วบัดนี้พอมันไปแล้วพี่แมวก็ว่ามันไปแล้วพี่แมวก็ขี่รถต่อไปลงตรงแม่น้ำมันวนกลับมาอีกมันเห็นมันคือมันมองไว้ตลอดว่าพี่แมวไปทางไหนมันวนกลับมาตรงแม่น้ำไปจอดจักรยานคู่พี่แมวจอดจักรยานแล้วหลอกจักรยานแล้วว่าที่ลงไปเดินหาถ่ายรูปอืม มันมาว่าอืมไอ้คลิปนี้ยาวจังหน่อยเด้อมันก็ว่าเออ ทางไหนเนอะมันเป็นสะพานบัดนี้ทำท่าทำท่าถามพี่แมวก็เลยบอกนู่นถ้าจักรยานเธอต้องตรงไปตรงนู้นตรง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 แล้วเธอจะเห็นไอ้ท่าสะพานเธอจะเห็นสะพานตรงนู้นเธอต้องขี่จักรยานตรงไปนู่นเด้อว่ะมันมันก็ทำท่ามันก็ว่าลังเลจะคิดอะไรอยู่เหมือนว่ามันจะลงมือก็เราดีไหมอะไรทำนองนั้นพี่แมวมองพี่แมวก็ยืนจังก้ามองมันเนาะ แต่ว่าดีมันไม่มีอาวุธมาในมือมัน มองมันก็คิดไปคิดมา มันถามอีกคำหนึ่งเธอไปกับฉันไหมวะเด็ก โอ้พี่แมวก็ว่า ทำไมกูจะไปกับมึงทำไมเราพี่แมวก็ว่างี้พูดเสียงดังเสียงแข็งขึ้นมาแล้วตรงแถวนั้นมันมีผู้ชายครับผู้หญิงเขาเดินเขาเดินเลาะอยู่แถวนั้นเขาเขาเอาหมามาเดินมันเป็นในป่าชายชายป่าไงเขาเอาหมาเขาเอาน้องหมามาเดินเที่ยวเดินออกกำลัง มันเห็นว่าพี่แมวพูดเสียงดังมันก็เลยไปคราวนี้ไปจริงๆไม่กลับมาเองโอ้ยโล่งเข้าป่าคนเดียวในเยอรมันนี่ตอนนี้ที่ต้องระวังอย่างแรงเลยถ้ามันมาทัก ถ้าเจอใครมาทักทำนองนี้นะที่ต้องวนกลับบ้านอย่างเร็วเลยไม่อยู่อีกแล้วไม่ไปต่อไม่ไปนาวันนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเรามานานแล้วสวัสดีจ้า